สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ชัชวาสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาสไตล์ เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาสไตล์เวอร์ชันสองกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ แนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นจำนวน แปด รหัสนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ศูนย์บาทพอนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสองสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวัน ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองสี่เหลี่ยม ตัวที่สองดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสามแปดสองศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนห้าจิกใช้งานได้หนึ่งเดือน ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสามแปดสองศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่สามดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดแปดศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิก ใช้งานได้เจ็ดวัน ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดแปดศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวที่สี่นะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสามห้าหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวัน ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสามห้าหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยม ถัดไปนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ดอกจันแปดห้าศูนย์ ดอกจันสองศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนแปดจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบวันนะครับ ดอกจันแปดห้าศูนย์ดอกจันสองศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวที่หกนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม ถัดไปนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจัน สามห้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วัน ถัดไปนะครับ ตัวที่แปดนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันเก้าสามห้า สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนแปดจิกนะครับ ใช้งานได้ เจ็ด วันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ โปรโมชั่นเน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ทั้งหมด แปด ตัวแปดรหัสนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปสมัครกันดูได้เลยนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสมัครได้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสอง กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสอง กันด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้สวัสดีครับ